สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ปาร์คฮังซอลาเวียดนามยูยี่สิบสามปีส่งไม้ต่อโค้ชใหม่เตรียมล้างตาไทย ปาร์คฮังซอนะครับอำลาทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีไม่ก้าวก่ายนะครับกับโค้ชใหม่ที่จะนำทีมล้างตาไทยอีกครั้งมุ่งมั่นทวงแชมป์อาเซียนคืน หลังจากปาร์คฮังซอนะครับหัวหน้าทีมชาติเวียดนามชาวเกาหลีใต้พาทีมดาวทองคว้าแชมป์ซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดรอบชิงชนะเลิศชนะช้างศึกทีมชาติไทยของเราไป หนึ่งศูนย์ ที่สนามมีดินสเตเดียมป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ ปาร์คฮังซอนะครับที่คุมทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีเป็นครั้งสุดท้ายกล่าวว่าผลงานของทีมชาติชุดใหญ่ก็คือเตรียมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานในวันที่หนึ่งมิถุนายนและยังมีงานสำคัญก็คือศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพปลายปีหลังจากที่ปีที่แล้วล้มเหลวแพ้ไทยรอบรอง จึงถือเป็นการแข่งขันที่มีความหมายต่อตนเองและนักเตะมากที่จะต้องทำให้ดีที่สุดเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการที่เวียดนามจะเจอไทยอีกครั้งในศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียเดือนมิถุนายนนี้ปาร์คฮังซอปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะเวียดนามเพิ่งมีโค้ชยูยี่สิบสามปีคนใหม่นั่นก็คือกงฮุงขยุน โค้ชแต่ละคนมีกลยุทธ์แตกต่างกันตนไม่สามารถให้คำแนะนำได้แต่จะทำให้เข้าใจถึงวัฒนธรรมดีขึ้นและบอกไม่ได้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่นักเตะยูยี่สิบสามปีเวียดนามที่มีโปรแกรมแข่งขันไม่มากนักศึกยูยี่สิบสามปีเอเชียจะช่วยให้เติบโตขึ้นและเชื่อว่าจะทำได้ดี กุนซือชาวเกาหลีใต้กล่าวด้วยว่าการที่เวียดนามมีไทยเป็นคู่แข่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการพัฒนาฟุตบอลเวียดนามรวมถึงการเจอกับทีมอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียเมียนมาและกัมพูชาอีกด้วย ลือหนักทีมลีกสเปนจ่อคว้าแนวรุกทีมชาติไทยชุดซีเกม กระแสมาแรงอย่างมากนะครับกับทีมสโมสรปาเลนเซีย เอฟ ซี ในลาลิกาสเปนสี่ของสเปนเตรียมเดินหน้าคว้าตัวธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทย มีรายงานมาว่าสโมสรปาเลนเซีย เอฟ ซี ทีมในเตเรเชล่าดิวิชั่นหรือลาลิกาสี่ของ ลีกของสเปนนะครับให้ความสนใจในตัวของธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยชุดซีเกม โดยตามรายงานระบุหลังการจบการแข่งขันซีเกมเจ้าหน้าที่สโมสรปาเลนเซีย เอฟ ซี พร้อมเดินหน้าเจรจาเงื่อนไขต่างๆกับการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อคว้าตัวไปทดสอบฝีเท้าและเซ็นสัญญาหากเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งนั่นจะทำให้แฟนบอลได้เห็นสองนักเตะไทยบนลีกของสเปนอย่าง ชานรงค์พรหมศรีแก้วที่ปัจจุบันนี้ค้าแข่งกับ อูนิโอนอาเดเบของลีกสเปนโดยสำหรับธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าในวัย สิบเก้า ปีปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกโดยได้รับฉายาว่าเจ้านิวธีรศิลป์แดงดา มีความแข็งแกร่งและเด็ดขาดเรื่องการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษและที่สำคัญธีรศักดิ์เผยพิมายจารึกชื่อเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำประตูให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ในศึกไทยลีกด้วยเพียงแค่ สิบเก้า ปี ห้า เดือนกับอีก ยี่สิบเจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ลาก่อนซูซูกิอาเซียนคัพเปลี่ยนชื่อสปอนเซอร์ใหม่เป็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก อาเซียนคัพหรือ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่จัดขึ้นในทุกๆสองปีได้เลิกเปลี่ยนชื่อสปอนเซอร์ใหม่แล้วหลังหมดสัญญากับซูซูกิ โดยเป็นการรายงานจากเพจสองกล้องฟุตบอลไทยที่เปิดเผยว่าศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายปีนี้จะได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่ต่อจากซูซูกิที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมา ทั้งนี้นะครับยังมีการเปิดเผยรูปแบบการแข่งขันในปลายปีนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะกลับมาเตะแบบเย้าเยือนเหมือนเดิมหลังจากครั้งล่าสุด จัดขึ้นที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพโดยอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง จะมาในชื่อ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยสำหรับทำเนียบแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพมีดังนี้ไทยได้ไปหกสมัยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบหก และปีล่าสุด สองพันยี่สิบ สิงคโปร์ สี่ สมัยนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพันสี่ ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบสอง เวียดนามได้สองสมัยปี สองพันแปด และปี สองพันสิบแปด มาเลเซียหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ นะครับ โยกคุมท่าเรือสมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์แถลงการยืนยันนะครับว่าสกอตต์คูเปอร์อำลาเก้าอี้โค้ชแล้ว คัมแบ็กไทยลีก สหพันธ์ฟุตบอลฟิลิปปินส์หรือ พี เอฟ เอฟ ก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทางเว็บไซต์ ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าสกอตต์คูเปอร์กุนซือใหญ่ชาวไอริชอังกฤษได้ขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วซึ่ง พี เอฟ เอฟ เตรียมหาโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ โดยเนื้อหาระบุว่าสกอตต์คูเปอร์เข้ามาคุมทัพดิอัสกาสในฐานะผู้ดูแลในช่วงเดือนมิถุนายนในปี สองพันสิบแปด ก่อนที่เขาจะได้รับตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกันและเข้ามาเป็นผู้ช่วยของสเวนโกรันอิริสันเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด กระทั่งในเดือนมกราคมในปี สองพันสิบเก้า นะครับสกอตต์คูเปอร์ก็ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชใหญ่เต็มตัวและสามารถพาทีมชาติฟิลิปปินส์โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในรอบแบ่งกลุ่มในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ก่อนที่ล่าสุดจะได้แยกทางออกไปเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพกุนซือ โดยสำหรับสกอตต์คูเปอร์มีข่าวลือหนาหูว่าเตรียมที่จะกลับมารับงานคุมทีมในไทยลีกอีกครั้งในรอบ สี่ ปี หลังเคยผ่านการคุมทีมในเมืองไทยมาแล้วอาทิเช่น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ด อุบลยูไนเต็ด และโปลิศเทโร เอฟ ซี ซึ่งตามการรายงานระบุว่าท่าเรือ เอฟ ซี คือตัวเต็งที่จะได้ตัวสกอตต์คูเปอร์เข้ามากุมบังเหียนคนใหม่ในถิ่นแพสเตเดียมครับ กระหึ่มสาวเวียดนามรุมถ่ายรูปปนัดพานุรัตน์หลังไทยชิวแชมป์ฟุตซอลชายซีเกม สาวเวียดนามนะครับรุมขอถ่ายรูปปนัดและพานุรัตน์หลังเกมที่ทีมชาติไทยดับทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ฟุตซอลชายนะครับซีเกมสมัยที่ห้ามาครอบครอง ควันหลงการแข่งขันฟุตซอลชายนะครับในมหกรรมซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดนัดสุดท้ายซึ่งฟุตซอลทีมชาติไทยไล่ทุบเอาชนะทีมเจ้าภาพเวียดนามไป สองศูนย์ จากชัยชนะในนี้ทำให้คว้าเหรียญทองในศึกฟุตซอลซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครอบครองได้เป็นผลสำเร็จเป็นสมัยที่ห้าติดต่อกันหลังจากจบเกมแฟนฟุตซอลชาวเวียดนามได้พากันรุมขอถ่ายรูปกับโตเละทีมชาติไทยโดยเฉพาะเจ้าเตอร์ปนัดกิติพานุวงศ์ดาวเตะผู้ที่มีผู้ติดตามใน เฟซบุ๊ก สูงถึง ห้าแสน กว่าคนและพานุรัตน์โอรานที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะสาวๆตามพากันมารุมขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นกันอย่างล้นหลามโดยสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับทำสถิติสุด perfect ด้วยการชิวแชมป์ทุกครั้งที่กีฬาซีเกมทำการบรรจุฟุตซอลเข้าไปชิงเหรียญทองนะครับก็เลยได้ว่า fever ไม่หยอกเลยนะครับคนหน้าตาดีหน้าตาหล่อก็เป็นอย่างนี้เลยครับโดนแฟนๆกรี๊ด นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม